บทที่ 32 บาดเจ็บสาหัส แชแชแน่ใจลี่ซิ่วเป็นฝ่ายแพ้แล้วหลังจากชิงกระบี่คืนกลับมาได้ท่วงท่าต่อไปก็เป็นพลิกกระบี่แทงใส่ตัวเองเพื่อฆ่าตัวตายนางไม่อาจตัดใจได้และไม่มีความกล้าหาญมาเห็นสภาพเช่นนั้นตำตาและก็ไม่มีความสามารถไปเหนี่ยวรั้งสถานการณ์คืนกลับอีกด้วยจึงต้องขบกรามตัดสินใจสะบัดมือฟาดเข้าใส่กลางขม่อมตัวเองฝ่ามือยังไม่ทันฟาดสัมผัสกลางขม่อมถูกเท้งป่วยเล้งคว้าข้อมือไว้ก่อนพร้อมตวาดดังๆแชยี่อย่าเลวไหลซิวก็เป็นฝ่ายมีชัยแล้วแชแชเพิ่งเรียกขวัญคืนกลับมาได้รีบเพ่งมองไปในบริเวณต่อสู้เห็นลี่ซิวมือรับกระบี่กลางอากาศแล้วเพิ่งลอยตัวลงสู่พื้นใบหน้าที่จำเดิมซีดขาวขาวซีดจนคล้ายหิมะขาวจนคล้ายกระดาษไม่มีสีเลือดแม้สักน้อยนิดลิ้วตังควงกลับยังเป็นสภาพเดิมตลอดกายไม่มีบาดแผลสักเล็กน้อยเสื้อผ้าอาภรณ์เป็นปกติสมบูรณ์กระทั่งหน้ากากสีเงินสลับสีทองของมันยังคงสวมอยู่บนใบหน้ามันใช้กระบี่ยันพื้นทรงร่างมันอย่างสง่าหนึ่งเดียวที่ผิดกับก่อนประมือต่อสู้คือกระบี่เล่มนั้น กระบี่เล่มนั้นหนาอย่างยิ่งยาวอย่างยิ่งกว้างอย่างยิ่งหนักอย่างยิ่งมีสภาพไม่ผิดกระบี่บนหลังม้าถูกปลายกระบี่ของลี่ซิ่วทะลวงแทงจนทะลุเป็นรูเล็กๆอยู่มากมายลี่ซิ่วพอพลิ้วตัวถึงพื้นคารวะให้แก่ลิ้วตังควงอย่างนอบน้อมแล้วถามขอเรียนถามลิ้วจึงจู้หุบเขาเกี้ยมจุงกกเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับการที่บิดาข้าพเจ้าถูกประทุษร้ายหมายชีวิตหรือไม่บิดาท่านลิ้วตังควงเพิ่งส่งเสียงได้เท่านี้พลันครางเบาๆคว่ำโครมลงกับพื้นบนจุดชีวิตที่กลางหลังของมันเหลือด้ามกระบี่สีทองที่ตัวกระบี่จมหายไปในเนื้อหมดสิ้นอยู่ท่อนเดียวมือกระบี่เสื้อสีทองสีเงินทั้ง18คนกับบรรดาชายฉกรรจ์รับใช้อีกหลายสิบคน เมื่อเห็นจึงจู้พลันถูกสังหารตายไปต้องสับสนจนวุ่นวายทันทีจางชักกระบี่ออกจากฝักจะทะยานเข้าสังหารผู้บังอาจลอบประทุษลิ่วตังขวงอึงกิมฮูยินพุทธขึ้นจากเก้าอี้เดินมาที่เบื้องหน้าซากศพลิ่วตังขวงชักกระบี่สีทองออกจากจุดชีวิตกลางหลังมันนั่นเป็นกระบี่เล็กๆที่ยาวไม่ถึงเสียด้ามเป็นสีทองแวววาวแต่ตัวกระบี่คดงอดังอสรพิษอึงกิมฮูยินประคองกระบี่ไว้ในสองมือส่งเสียงหนักแน่นกังวานทุกคนอย่าวุ่นวายลิวตังควงเสียทีเป็นประมุขตังจึงทำตัวให้เสื่อมเสียเกียรติของเกียมจุงกกมันได้ถูกกิมจั่วเกียมหวบกระบี่อสรพิษทองของเทพกระบี่ปัจฉิมสังหารไปเองพอคำกระบี่อสรพิษทองกับเทพกระบี่ปัจฉิมดังขึ้นนับว่าขู่ขวัญบรรดามือกระบี่เสื้อสีเงินสีทองทั้งปวงจนสงบงันไม่กล้าเคลื่อนไหวไม่กล้าส่งเสียงจริงๆลี่ซิ่วสืบเท้าครึ่งก้าวประสานมือเรียกฮูยินอึงกิมฮูยินลดเสียงแผ่วเบาตวาดท่านยังกล้าเอ่ยปากรีบเร่งกลับไปกินยารักษาตัวกระจายโลหิตคั่งค้างในทรวงอกออกไปเปลี่ยนตัวเท้งเหล่าเข้ามาตอบโต้กับเราลี่ซิ่วที่โหมกระบี่คู่มือแทงเข้าใส่กระบี่ยาวหนาหนักของลิวตังควงจนทะลุเก้ารูด้วยการเกร็งกำลังภายในทั้งมวลกระแทกออกไปหมดสิ้นอวัยวะภายในจึงบอบช้ำไปมีโลหิตเสียประดังขึ้นก่อเป็นก้อนในทรวงอกแล้วแต่พานรักเกียรติต้องการเอาชนะและยังเอ่ยปากสอบถามโดยแข่งขืนกลืนโลหิตเสียนั้นไว้จึงเป็นการเพิ่มความบอบช้ำให้สาหัสกว่าเดิมจนตอนนี้รู้สึกแก้วหูลั่นอืออึงตาลายพร่างพรายแทบไม่อาจทรงกายได้อีกแล้วจริงๆเทงป่วยเล้งก็ดูออกว่าไม่ใครถูกต้องนักรีบสั่งแชแชเข้ามาประคองลี่ซิวแล้วประสานมือคารวะถามอึงกิมฮูยินฮูยินมีคำสั่งสอนใดอึงกิมฮูยินตอบเลี้ยวตังควงตายไปแล้วการประลองอีก7รอบที่เหลือน่ากลัวจะต้องยกไปลงมือกันในสิ่งเกียมไซจึงตอนนี้เท่งเหลาเชิญตามสะดวกก่อนได้แต่ยามสามค่ำคืนนี้หวังให้ท่านชายแชแชธิดาของท่านมาที่นี้เพียงลำพังสักครั้งเทงป่วยเล้งเป็นนักเลงเก่าคร่ำรู้แม้ไม่เข้าใจความในลึกซึ้งแต่จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาในครานี้รู้สึกออกว่าทั้งโหดเหี้ยมอำมหิตทั้งเร้นลับพิสดารแต่อึ้งกิมฮูยินผู้นี้คล้ายดัง ล่อปเรนช่วยเหลือพวกตนอยู่อย่างแน่นอนบัดนี้เมื่อได้ยินนางบอกถึงกับต้องการให้ธิดาน้อยมาที่นี่ในเวลายามสามเพียงลำพังต้องคลางแคลงสงสัยจนเขม้นมองอึ้งกิมฮูยินแน่วนิ่งอึ้งกิมฮูยินหัวเราะกล่าวเท่งเหล่าไม่ต้องระแวงหลิวตังควงตายโดยกระทันหันเกินไปกับปัญหาที่ลีเซียวเอ่ยมามีทันได้ตอบให้ทราบเราตอนนี้จำเป็นต้องสะสางเรื่องราวมากหลายเพื่อจะตกลงใจเก็บป้ายสิ่งเกียมตังจึงเสียแต่บัดนี้เพื่อรีบเร่งส่งข่าวไปที่ไซจึงให้ชายผู้เก่งกล้าสามารถคนใหม่มารับตำแหน่งประมุขตังจึงแทนลิ่วตังขวงจึงคิดจะถือโอกาสยามสามคืนนี้รบกวนธิดาน้อยของท่านมาสนทนากันสักครั้งโดยจะกระทำตามคำมั่นสัญญาบอกเรื่องบิดามารดาของลี่เซียวให้แก่นางจนพอใจเทงป่วยเล้งได้ยินฝ่ายตรงข้ามกล่าวเยี่ยงนี้นับเป็นการแสดงความปรารถนาดีอย่างแน่ชัดจึงได้ผงกศีรษะรับคำแต่เมื่อสายตากวาดมองไปพอดีเห็นแป้งเงินหูหยินกำลังชี้นิ้วบงการให้บริวารของซิมเกียงตังจึงหามซากศพลิ่วตังควงเข้าไปในห้องโถงอดเกิดความรู้สึกพิกลไม่ได้อาปากหมายจะส่งเสียงอึงกิมหูยินโบกมือกล่าวจิตเจตนาของเท่งเหล่าเราทราบโดยสิ้นเชิงแล้วหากคืนนี้ธิดาของท่านถูกชะตาเราเราอาจบางทีจะให้นางได้รวมรู้ความลับที่สำคัญเพิ่มขึ้นอีกเล็กน้อยด้วยจบคำหันกายเดินเข้าไปในประตูห้องโถงที่กว้างใหญ่โอฬารไม่สนใจต่อพวกเท่งป่วยเลงอีกแล้วอวัยวะภายในของลี่ซิวบอบช้ำสาหัสจริงๆเมื่อกลับจากสิ่งเกียมตังจึงถึงที่พักต้องกระอักโลหิตออกมาอีกกองใหญ่สลบสลายไม่ได้สติไปเถงป่วยเล้งรู้จักวิชารักษาพยาบาลและยังมียาทรงประสิทธิภาพกอบกับกำลังภายในที่ลึกล้ำสมบูรณ์ช่วยเหลือจึงนับว่ารักษาชีวิตน้อยๆของลีซิวไว้ได้ แต่ภายใน7 วันไม่มีปัญญาลงจากเตียงได้กระทั่งใน1 เดือนนี้ยังไม่มีปัญญาทุเลาพลังฝีมือยิ่งไม่อาจลงมือต่อสู้กับผู้คนโดยเด็ดขาดด้วยแชแชร่ำไห้จนตาบวมช้ำขมวดคิ้วกล่าวกับเล้งจือยี่ซิมเยี่ยงนี้ต่อไปต้องย่ำแย่แน่ข้าพเจ้ามีความเห็นพลังการฝึกปรือในวิชากระบี่ของซิ่วก่อล้ำหน้ากว่าพลังการฝึกปรือของกำลังภายในห่างไกลนักหากเผชิญศัตรูกล้าแข็งมีชัยนั้นสามารถมีชัยแต่ตัวเองก็ยากจะไม่บอบช้ำบาดเจ็บได้ย่อมมีสักวันต้องถึงแก่ชีวิตเพราะสาเหตุนี้เล้งจือผงกศีรษะกล่าวโกนี้กังวลได้ถูกต้องยิ่งเราปรึกษากับเกี้ยมตังแล้วต้องหาทางเพิ่มกำลังภายในให้แก่ซิ่วก่อเพื่อปรับพื้นฐานหนักแน่นมั่นคงสมกับวิชากระบี่ที่เลอเลิศยี่สิบมียาทรงประสิทธิภาพหรือมีตำราลับใดอยู่เล้งจือสั่นศีรษะตอบพวกเรามีแต่ยาสมานแผล ไม่มียาทรงประสิทธิภาพตำราลับยิ่งยากจะแสวงหาแต่เล่าจู้หยินเมื่อการก่อนมีสหายรักอยู่ท่านหนึ่งวิชาการแพทย์เหลือเลิศปานเทพพยดาต้องสามารถช่วยเหลือได้แน่ แชแชเบิงตากลมกว้างรีบถามด้วยความตื่นเต้นสนใจชายกงซุ่นเก่งผู้อยู่บริเวณชายน้ำเมืองยี่ฉังในมณฑลโอปักหรือไม่ถูกแล้วผู้เฒ่ากงสุนมิได้ย่างเหยียบเข้ายุทธจักรนานปีแต่มีน้ำใจไมตรีกับเล่าจูยินลึกซึ้งมีคนไปเชิญเชื่อว่าต้องยินยอมกรุณามาเราแน่ใจท่านต้องสามารถสร้างเสริมสุขภาพที่อ่อนแอของซิ่วก่อให้มั่นคงเข้มแข็งขึ้นมาได้แชแชครุ่นคิดแล้วชี้ไปที่เกี้ยมปักกับแปะเหลงเยี่ยมยิ้มกล่าวซี่เจ็กซี่ซิมต่างบาดเจ็บไม่เหมาะต่อการลงมือกับศัตรูที่กล้าแข็งชั่วคราวก็เชิญสองท่านไปหาผู้เฒ่ากงสุนสักครั้งมิทราบเหมาะสมหรือไม่เล้งเจือแย้มยิ้มผงกศีรษะเรียกเกียมปักกับแปะเล้งมาบอกเล่าจิตเจตนาของนางทันทีเกียมปักกับแปะเล้งทราบการไปครานี้มีความสำคัญใหญ่หลวงนักและสิ่งเกียมตังจึงก็เพิ่งเพลียงพล้ำยับเยินตอนนี้ยังต้องไม่อาละวาดอย่างชั่วร้ายสักชั่วคราวให้ประเสริฐสุดใช้ช่วงเวลา7 วันที่ลีซิ่วต้องนอนแบบบนเตียงสามารถไปเชิญห้วยทีซืออุงกงซุ่นเก่งมาปรุงยารักษาแก่ลีซิ่วปรับพื้นฐานกำลังภายในให้เข้มแข็งมั่นคง ดังนั้นทั้งสองไม่บ่ายเบี่ยงปฏิเสธรีบอำลาต่อทุกผู้คนเร่งรุดเดินทางสู่งีเสียงโดยด่วนเมื่อส่งเกี้ยมปักกับแปเหลงไปเป็นเวลาสายมากแล้วแชแชจึงจะไปตามกำหนดนัดที่สิงเกียมตังจึงโดยลำพังพวกเล้งเจอครุ่นคิดกันโดยรอบขอบสุขุมมีความเห็นอึงกิมฮูยินคล้ายมีความลับสำคัญยิ่งยวดเพียงยินยอมบอกแต่แชแชเพียงลำพังหากมีคนติดตามนางไปด้วยกลับจะก่อกวนให้เรื่องราวล้มเหลวลงก็ได้ แต่ให้นางไปโดยโดดเดี่ยวลำพังก็มิอาจวางใจได้ จึงตกลงให้เล็งจือเกี้ยมน้ำกิมหลังกับเกี้ยมป่วยสี่คนอยู่ช่วยป้องกันลีซิวเท่งป่วยเล้งเกี้ยมตังติดตามไปเป็นเพื่อนแชแชแต่ให้แชแชเข้าคฤหาสน์เพียงลำพังเท่งป่วยเล้งกับเกี้ยมตังซุ่มอยู่ละแวกใกล้เคียงของนอกคฤหาสน์เพื่อช่วยเหลือหาเกิดเรื่องสุดวิสัยที่ไม่คาดหมายในตัวแชแชยังพกพลุไฟสีต่างๆอีกหลายดอกหากพบเห็นอึ้งกิมหูยินมีเล่ห์ร้ายใดนางมีสถานการณ์คับขัน ก็จะใช้พลุไฟนี้ส่งข่าวขอความช่วยเหลือจากนอกคฤหาสน์ จวบจนเมื่อถึงหน้าซุ้มประตูซิ่งเกียมตังจึงยังไม่มีลางบอกเหตุใดๆหน้าประตูก็ไม่มีคนเฝ้ารักษาภายในมืดเลือนรางเงียบวังเวงจนผิดธรรมดาไม่มีแสงไฟแม้สักจุดแต้มยิ่งไม่เห็นเงาร่างผู้คนเลยเกียมตังขมวดคิ้วกล่าวกับเทงป่วยเล้งเบาๆเทงเหล่าเอียจื้อข้าพเจ้ารู้สึกว่าสถานการณ์ออกจะพิกลจนพิสดารเกินไปฝ่ายตรงข้ามใช่จะขุดหลุมพรางที่กรอกกลิ้งชั่วร้ายอยู่ภายในคฤหาสน์หรือไม่เฮงป่วยเล้งครุ่นคิดมิทันตอบแชแชแย้มยิ้มกล่าวขึ้นก่อนท่านอาท่านยังจำวาจาที่ซี่จิกก่อนจะไปงี้เสียงได้บอกกับท่านหรือไม่เกียมตังพงกศีรษะตอบเกียมปักบอกว่าตอนมันประลองกระบี่กับนักพรตเทียนชังนั้นมีคนใช้วิชาส่งเสียงทางลมปราณแพร่งพรายความลับหลักวิชาของฝ่ายตรงข้ามมันจึงสามารถเสี่ยงอันตรายไปเอาชัยได้แชแชหัวเราะกล่าวมีเรื่องเช่นนี้ยืนยันให้เห็นในพวกพ้องของฝ่ายตรงข้ามต้องมีสหายของพวกเราซ่อนตัวอยู่มีว่าผู้นั้นใช่อึ้งกิมหูยินหรือไม่ข้าพเจ้ามีความเห็นการไปครั้งนี้ต้องได้รับคุณประโยชน์มากกว่าพยันตราย ท่านอากับท่านพ่อไม่ต้องวันกังวลเกินไปนักตอนนี้ใกล้ยามสามข้าพเจ้าจะเข้าไปเพียงลำพังแล้วขาดคำทะยานกายไปโดยไม่ลังเลผ่านประตูใหญ่ด้วยความเร็วปานสายฟ้าเนื่องจากภายในไม่มีร่องรอยผู้คนแชแชจึงบุกตรงไปจนถึงหน้าประตูห้องโถงของตึกใหญ่มหึมา นางแม้มีความกล้าแข็งแต่พอเข้าไปในห้องโถงใหญ่ยังต้องชะงักเท้าไว้ทันทีขนทั่วร่างลุกชี้ชันสยิวกายด้วยความหนาวเหน็บเฮือกใหญ่เนื่องเพราะนางได้เห็นของสองสิ่งที่ไม่สมควรจะมีอยู่ในห้องโถงใหญ่นี้นั่นเป็นโลงศพสองโลง จบบทที่32